นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันศาสตร์จีน เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทา สีเมฆหมอก สีตะกั่ว สีบรอนซ์เงิน สีโชคของวันนี้คือสีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อนๆ ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสมเพาและมอมา เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคล สูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวน เลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขศูนย์และเลขสี่หมายเซตวันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่า มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ